ไทย TALK คืนนี้ครับมาพบกันเช่นเคยครับเรื่องนาซานั้นดูเหมือนว่าจะจบไปแล้วครับแล้วไทยเนี่ยนะก็ต้องกินแห้วไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถได้ประโยชน์อะไรจากการ จากการรับนาซาเข้ามาในศึกษาในโครงการในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เรายังไม่จบสำหรับเราครับเพราะว่าเรากำลังจะมาชันสูตรพลิกศพกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงการนาซาเราทำอะไรผิดคนไทยจำนวนมากถึงไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักวิชาการด้านความมั่นคงครับท่านเป็นอดีตนายทหารนะครับแล้วท่านก็เป็นให้ความมั่นให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอย่างต่อเนื่องครับพบกับท่านพันเอกดร ธีรนันท์นันทขว้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกลงเรามาชันสูตรกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงการนาซาครับคนไทยเสียอะไรบ้างครับ
อืมผมคิดว่าเราเสียโอกาสในเรื่องของโอกาสทางการได้รับความรู้ทางวิทยาศาสตร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกิจการที่เกี่ยวข้องกับอากาศและห้วงอวกาศ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ โอกาสตรงนี้มันก็อาจจะถูก บดบังโดยประเด็นทางการเมืองนะครับทำให้เราขาด
ฮะ
สิ่งที่เราควรจะได้รับนะครับแล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ครั้งต่อไปถ้ามีเรื่องสนามนี้เข้ามาเนี่ยน่าจะมีการกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในสังคมนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ได้รักษาผลประโยชน์ของชาติที่จะมีโอกาสตรงนี้ไว้นะครับ
ครับในฐานะนักวิชาการด้านความมั่นคงเนี่ยนะครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอวกาศอะไรมาพอสมควรนะครับท่านพันเอกธีรนันท์เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงครับว่า โครงการนาซาเนี่ยมันไปมีปัญหาทางการเมืองอย่างที่เขามาพยายามจะอธิบายกันหรือเปล่ามันนำไปสู่การชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่าครับ
คือเรื่องนี้ครับผมว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่เปิดพื้นที่ข่าวเนี่ยกลายเป็นนักการเมืองนะครับจากนั้นเนี่ยตามมาด้วยนักรัฐศาสตร์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ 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 ครับ
ตามมาด้วยนักความมั่นคงอย่างอย่างผมเนี่ยก็ถูกเรียกไปนะครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นพระเอกสำคัญก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีโอกาส
ครับ
ออกมาแสดงความชัดเจนในเรื่องของ พื้นที่ข่าวเนี่ยว่าโครงการเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรมันก็ทำให้กลายเป็นภาพผมใช้คำว่าเรากำลังเขานั่งดูบอลนะครับแต่เราเอานักมวยมาพากย์บอล
ครับ ฮะ ครับ
นะครับมันก็เลยไม่ไม่ตอบไม่ตรงประเด็นแล้วก็สุดท้ายเราก็คือทุกคนไปไปเชียร์นักบอลเชียร์นักมวยที่เป็นนักพากย์แต่เราไม่ได้เชียร์นักบอล
ครับ ถ้าย้อนไปนะฮะดูเนื้อหาของโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาสำรวจสภาพเมฆใช่ไหมฮะสำรวจสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยเพื่อจะมาอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับ เอ่อเมฆตัวตัวที่ถ้าผมทราบนะครับคือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปเกี่ยวสัมพันธ์กับการใช้ดาวเทียมทีออหรือไทยโชตนะครับว่า
ครับ ครับ
ว่าทำการ ถ่ายภาพแล้วเนี่ยเราถูกเมฆบดบังเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยโมเดลในการคำนวณเมฆเนี่ยมันคำนวณโดยการใช้
ครับ
โมเดลจำลอง
ครับ
นะครับไม่มีการสำรวจในชั้นบรรยากาศจริงนะครับประกอบกับข้างล่างเนี่ยเราก็สำรวจโดยการคิดโมเดลจำลองเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เครื่องมือที่เรามีเนี่ยมันไม่สามารถไปสำรวจชั้นที่ที่เราต้องการสำรวจเพื่อเพื่อจะทดสอบว่าโมเดลที่เราคิดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือหลังจากได้ที่ได้พูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ทำให้เห็นภาพว่า มันมีความจำเป็นเพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เรา เกิดความชัดเจนในเรื่องการ ถ่ายภาพดาวเทียมซึ่งเป็นการประหยัดงบประมาณสองก็คือการพยากรณ์อากาศที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ครับ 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 ครับมันคือมันทำให้เราจะสามารถรู้หรือคาดการณ์อากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้แล้วก็จะป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
คำว่าป้องกันน้ำท่วมได้นั้นมันคือกลไกที่หลังจากฝนตกแล้วครับแต่ว่ามันตอบได้ว่าเมฆตัวนี้เนี่ยมันจะมี
ฝนตกแล้ว
โอกาสที่จะผลิตน้ำฝนเท่าไหร่
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือผลจากการทดสอบเหล่านี้มันจะนำไปสู่ประเด็นตรงนั้นครับ
ครับการ รณรงค์ครั้งนี้เนี่ยนะครับการที่รัฐบาลเนี่ยนำเรื่องนี้เข้าสู่ครม.เนี่ยนะครับแล้วก็ส่งต่อสภาเนี่ยเราเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่ามีบทบาทมากที่ออกมาสนับสนุนรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยก็คือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ทำไมเราถึงเห็นกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งปกติไม่ค่อยได้ออกมาในเวทีแบบนี้เท่าไหร่เพราะอะไรครับ
คืออย่างนี้ฮะเพราะว่าเราไม่เคยเข้าใจพื้นที่เรื่องของงานวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยโครงการเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับถ้าเราไปย้อนดูเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปีประมาณสองพันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วโครงการก็พัฒนาตั้งแต่เฟสหนึ่งจนกระทั่งเฟสสองที่พัฒนามาสู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
อืม
นะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอากาศเรื่องของสภาพอากาศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาออกมาเพราะว่าเขาทำงานตรงนี้มานานที่ผมผมพูดคุยมาเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดไม่ได้เพิ่งเกิดหลังจากการปรับน้ำหนักของการวางกำลังสหรัฐในภูมิภาคนี้แต่มันเกิดมาสิบปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็ทำงานตาม
นี่เกิดมาสิบปีทำไมมันถึงเพิ่งมาเป็นข่าวล่ะครับ
ก็นี่คือคำถามเหมือนกันไงครับเพราะว่านะครับเราจะพบว่าเรื่องนี้เข้ามาประมาณ
อ่า
มีนาปีที่แล้ว
ครับ ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ไหมครับและหลังจากมีนาเนี่ยเท่าที่ผมได้พูดคุยเนี่ย
ครับ
ก็มีการประชุมกันมาถึงเก้าครั้ง
ฮะ
นะครับจากเดือนมิถุนา
แต่มันไม่เป็นข่าวเลยใช่ไหมฮะ
ก็เขาก็คุยกันในทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าเขาก็คือมองว่าการศึกษาในเรื่องของเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็
นักวิทยาศาสตร์คุยกันไม่เป็นข่าว ครับ จริงๆเรื่องนี้มาสมัยประชาธิปัตย์ด้วยใช่ไหมฮะเป็นรัฐบาล
เอ่อเท่าที่ผมทราบก็คือว่ามีนาก็เป็นสมัยนั้นไง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วตอนนั้นประชาธิปัตย์ก็รับแต่พอเปลี่ยนรัฐบาลประชาธิปัตย์กลับไม่รับขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้
อันนี้ประเด็นการเมืองแล้วครับเป็นเรื่องของเหมือนกับเรากำลังจะบอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองซึ่งผมถึงบอกว่าเรื่องเหล่านี้บางครั้งเนี่ยเราถูกยกเป็นประเด็นการเมือง
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยเรากำลังเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยมามาเตะกันเล่นนะครับและสุดท้ายคือใครครับคนไทยเสียประโยชน์
ครับ อ่ะ คนไทยเสียประโยชน์ใช่ไหมฮะ
เพราะว่านักการเมืองเล่นเกมกัน
องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราพึงจะได้เนี่ยเรากลับไม่ได้ไป
คือผมอยากจะวาดภาพนี้ครับว่าเรื่องของกิจการอวกาศเนี่ยทศวรรษหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอากาศและอวกาศ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทศวรรษนี้จะมองเรื่องของความมั่นคงทางทะเลคือ
ฮะ
Maritime Security
ฮะ
แต่ในอนาคตเนี่ยอากาศและอวกาศคือสิ่งที่มีมูลค่า
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราทิ้ง
ครับ
นะครับเราปิดตัวหรือเราปฏิเสธไปเนี่ยโอกาสในการที่จะรับกับการพัฒนาไปสู่ทศวรรษหน้าเนี่ยเราก็อาจจะเสียโอกาส
ตกลงอันนี้เนี่ยนาซาเขาเลือกเราหรือเราเสนอตัวไปให้เขาเลือกครับ
จากการที่คุยเนี่ยครับก็เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการเขียนโครงการ
ครับ
ร่วมกันหมายถึงว่า หลายท่านเนี่ยอาจจะไปศึกษาหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็เกิดเกิดการพัฒนาตรงนี้เป็นโครงการขึ้นมานะครับสหรัฐเองก็เคยทำโครงการเหล่านี้ทั่วโลกนะครับแล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยบางโครงการเนี่ยทำกับจีนด้วย
ครับ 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 อืม
เรากำลังบอกว่าเราก็
ฮ่องกงใช่ไหมฮะที่เขาบอกไปไปทำที่ฮ่องกงมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะครับก็คือบินด้วยกันกับจีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการที่มาที่ไปแล้วก็
ฮะ
ทางฝั่งเราก็มีส่วนร่วมในการที่เขียนโครงการขึ้นไปเพื่อขอทดลองด้วยเพื่อต้องการพิสูจน์โมเดลแบบจำลอง
ครับ ครับ ก็คือโดยโดยพื้นฐานเราเองเนี่ยเราเราก็มีจุดแข็งถูกไหมครับ
ครับ
จุดแข็งคืออยู่ตรงกลางของภูมิภาคเลยไปไหนไปไหนมาไหนสะดวกเขาก็เลยเห็นประโยชน์ร่วมกันที่มาทำกับเรา
ครับ อันนี้เรา เออผมว่าเรากำลังจะดึงเรื่องของการสำรวจตรงนี้เนื่องจากว่าการสำรวจเนี่ยของสหรัฐเท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ไปทั้งโลก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่มองว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยอินโดนีเซียหรือว่า
ครับ อืม
ฟิลิปปินส์เขาก็สนใจใช่ไหมครับเพราะว่าเพื่อเติมเต็มเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งของทั้งโลกในการที่จะคำนวณเมฆนะครับ
ครับ อืม ครับทีนี้ มองด้านความมั่นคงล่ะครับเขาบอกว่าจะเป็นการให้ อะไรนะฮะเครื่องบินจารกรรมเข้ามาจารกรรมความลับข้อมูลของประเทศไทยไปอันนี้ในฐานะนักวิชาการด้านความมั่นคงแล้วก็ด้านโทรคมนาคมด้วยมองยังไงครับ
ผมกลับมองว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยคือเรากำลังกังวลมากไปหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วความน่ากลัวเนี่ยน่ากลัวที่คาร์บโกมากกว่า
ฮะ ครับ
นะครับตั้งแต่สหรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยนะครับในหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
อืม
เราจะพบว่า สหรัฐเนี่ยฝึกคาร์บโกกับเราเนี่ยมานานมากแล้วก็บินจนทั่วประเทศแล้ว
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นเครื่องบินทางทหารด้วย
ฮะ
นะครับอันนี้เครื่องบินพลเรือน
ฮะ
นะครับเพียงแต่ว่ามันเคยเป็นเครื่องบินจารกรรมมาเก่านะครับซึ่งเป็นเครื่องบินจารกรรมในสมัยประมาณหนึ่งเก้าหกศูนย์ทศวรรษนั้น
ครับ ครับ ครับ
เรากำลังกังวลกับสิ่งที่ เราปีที่แล้วนะครับอย่างใจกล้านะครับได้มาสำรวจนะครับอย่างละเอียด
ครับ
มากกว่าอย่างอื่นอีกหมายถึงว่าตอบได้เลยว่า
อืม คือช่วงน้ำท่วมเนี่ย
คือหลังจากน้ำท่วม
ใจกล้าหลังจากน้ำท่วมแล้วใจกล้าก็เข้ามาใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเขาจะมาโปรเทคธุรกิจเขาไงฮะ
มาอาศัยมาอาศัยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยแล้วก็มาสำรวจที่ต่างๆใช่ไหมฮะ
คือคือจะว่าจะว่าอาศัยก็ไม่ได้เพราะว่าธุรกิจเขาพังไงฮะเขาเขาไม่มั่นใจว่าโดยโดยกระบวนการของเราในการที่มีข้อมูลเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าเขาก็ลงมาทำแผนที่เอง
ธุรกิจเขาพัง ก็คือมานอกจากมาสำรวจความเสียหายทางธุรกิจแล้วเนี่ยก็สำรวจอย่างอื่นๆตามไปด้วย
โอ้โห มาส่งเครื่องบินเครื่องบินมาเลยครับแล้วก็ทำแผนที่ใหม่เลยครับอย่างละเอียดด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับ ไม่มีคนรู้เรื่องเลยเรื่องนี้
มีครับรู้กันก็ในกลุ่มที่อ่าเป็นเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็
ฮะ ครับ
ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับการทำแผนที่เนี่ยเขาเขาก็บินไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาทำแผนที่อย่างละเอียด
ครับ ครับ ครับซึ่งอันนี้เนี่ยคือถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าเรื่องของนาซาเนี่ยนะครับความปัญหาความมั่นคงเนี่ย กลัวว่าเขาจะมาจารกรรมเราเนี่ยก็ตัดไปได้ใช่ไหมปัญหาเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยจะทำให้จีนไม่พอใจเนี่ยก็ตัดไปได้เหมือนกัน
ก็ถ้าเกิดเขาทำความร่วมมือกับจีนด้วยบินกับจีนด้วยบางทริปนะครับบางโปรเจกต์เนี่ยก็แสดงว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมันน่าจะมีอยู่
ใช่ไหมครับ ครับทีนี้การที่รัฐบาลไทยเนี่ยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาเสนอให้สภาพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการพยายามที่จะ play safe ตัวเองไม่ให้ดึงเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองมากเกินไปเหมือนกับว่าไม่เอาเรื่องนี้ไกลๆปกป้องตัวเองมากกว่าปกป้องผลประโยชน์ของประเทศอย่างนั้นหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะประเด็นมันก็คือว่าตอนนี้นักการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายไหนเนี่ยหนึ่งประเด็นกลุ่มหนึ่งก็คือชูขึ้นมาประเด็น
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองคืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือเดินไปก็มีความเสี่ยงนะครับก็เลย
ครับ
play safe
ครับ
คำว่า play safe ก็คือสุดท้ายก็คือทั้งสองฝ่ายเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมาเตะกันเล่น
ครับ
นะครับแล้ววันนี้มันก็เกิดภาพที่เห็นก็คือว่าเราก็สูญเสียโอกาสในเรื่องของการได้รับองค์ความรู้ทางด้านนี้
ครับช่วงแรกนะครับฟังกันไปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงการนี้คนไทยเสียประโยชน์อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองครับเราจะมาคุยกันครับว่าในอนาคตข้างหน้านี้นะครับในขณะที่อเมริกาเนี่ยกำลังขยายอิทธิพลของตัวเองกลับมาที่เอเชียแปซิฟิกอีกครั้งหนึ่งนั้นประเทศไทยเนี่ยควรจะเตรียมรับมือเรื่องโครงการใหม่ๆนี้อย่างไรบ้างสักครู่ครับ